นึ่งใส่ปลาก็อร่อยนะคะ ช่อมะรุม ได้มาแล้ว จะเอาแต่ช่ออ่อนๆเขานะคะ ตอนนั้นเน่ะช่อเขาก็เยอะ เราก็นึกว่าเขาจะติดลูก ไม่มีเลย เราจะเก็บมะเขือพวงสักหน่อย ไม่มีเลย เยอะแยะเลยเพื่อนๆ เขาไม่ติดลูกค่ะเพื่อนๆ น้ำมาจากไหนเนี่ย เยอะแยะเลย โอ้ย น้ำมาจ้า เก็บมะรุมแล้วกัน นี่ได้มาละพอ ไม่ติด ไม่ติดดอกค่ะเพื่อน นึ่งใส่ปลาก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ต้องเหนี่ยวโน้มกิ่งลงมาค่ะเพื่อนๆ เขาไม่ติดลูกค่ะ เราก็กินช่อเขาก็แล้วกัน กินช่อเขาก็แล้วกัน นี่ได้มาละพอ ไม่ติด ไม่ติดดอกค่ะ นึ่งใส่ปลาก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ต้องเหนี่ยวโน้มกิ่งลงมาค่ะเพื่อนๆ เพื่อน โอ้ย 4 นาทีแล้ว ดูก่อน ได้มาเยอะเลยค่ะ โอ้ ได้มา น้ำมาจากไหนเนี่ย เยอะแยะเลย โอ้ย น้ำมา เพราะเขาไม่ติดเราก็จะเอาช่อเข้าไปกิน แกงอร่อยนะคะเพื่อนๆ แกงส้มอร่อยค่ะ ช่อเขาเลยค่ะ ตายตาย ใกล้เดือน 12 แล้ว น้ำก็จะนองเต็มตลิ่งแล้วมั้งเนี่ย นี่นะ ตั้งใจจะมาเอาอย่างหนึ่ง กลับได้อย่างหนึ่ง ไปนึ่งกินอร่อยค่ะเพื่อนๆ ก็ดีเหมือนกัน ไปลวกกินกับน้ำพริก ได้มาแล้ว จะเอาแต่ช่ออ่อนๆเขานะคะ เนี่ย ลูกไม่ติดค่ะ ไม่ติดลูกเลย โอ้หญ้าเยอะเลยค่ะ นึ่งใส่ปลาก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ นี่นะ ตั้งใจจะมาเอาอย่างหนึ่งกลับได้อย่างหนึ่งก็ดีเหมือนกัน ไปลวกกินกับน้ำพริก จะไปนึ่งใส่ปลานะคะ ชมวิวไปด้วยนะคะ เพราะว่าเยอะแยะเลยเพื่อนๆ เขาไม่ติดลูกค่ะเพื่อนๆ ไปนึ่งกินอร่อยค่ะเพื่อนๆ นึ่งใส่ปลาก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ดีแล้วเยอะเกินไปหรือเปล่านี่ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ลูกไม่ติดค่ะ ไม่ติดลูกเลย โอ้หญ้าเยอะเลยค่ะ ตอนนั้นน่ะช่อเขาก็เยอะเราก็นึกว่าเขาจะติดลูกไม่ติดค่ะ ไม่ติดลูกเลย โอ้หญ้าเยอะเลยค่ะ เพื่อน โอ้ย4 นาทีแล้ว ดูก่อน ได้มาเยอะเลยค่ะ โอ้ได้มา สวัสดีค่ะ ว่าจะมาเก็บมะเขือพวง มีแต่ช่อค่ะ ลูกไม่ติดค่ะ ไม่ติดลูกเลย โอ้หญ้าเยอะเลยค่ะ นึ่งใส่ปลาก็อร่อยนะคะ ช่อมารุม น้ำมาจากไหนเนี่ยเยอะแยะเลย โอ้ยน้ำมา จะเอากิ่งนี้ค่ะกิ่งนี้ หักไหมเนี่ยอ้ายหักเลยค่ะ มาเยอะแยะเลยเพื่อนๆ เขาไม่ติดลูกค่ะเพื่อนๆพอเขาไม่ติดเราก็จะเอาช่อเข้าไปกิน แกงอร่อยนะคะเพื่อนๆแกงส้มอร่อยค่ะ ช่อเขา เก็บช่อมาลุมแล้วกันจ้ะ ไปลวกกินกับน้ำพริกซะหน่อยนะ ตั้งใจจะมาเอาอย่างหนึ่งกลับได้อย่างหนึ่งเก็บไปด้วยถือโทรศัพท์ไปด้วย เอาแบบธรรมชาติเลยค่ะ ได้ยินแต่เสียงดังก๊อกก๊อกก๊อก เขาไม่ติดลูกค่ะเราก็กินช่อเขาก็แล้วกัน กินช่อเขาก็แล้วกัน นี่นะ ตั้งใจจะมาเอาอย่างหนึ่งกลับได้อย่างหนึ่งจ้า เก็บมาลุมแล้วกัน ก็ดีเหมือนกัน ไปลวกกินกับน้ำพริก ตอนนั้นน่ะช่อเขาก็เยอะเราก็นึกว่าเขาจะติดลูก ไม่มีเลย เราจะเก็บมะเขือพวงสักหน่อยไม่มีเลย น้ำมาจากไหนเนี่ยเยอะแยะเลย โอ้ยน้ำมา ไหนนะ ตั้งใจจะมาเอาอย่างหนึ่งกลับได้อย่างหนึ่ง เขาไม่ติดลูกค่ะเราก็กินช่อเขาก็แล้วกัน กินช่อเขาก็แล้วกัน ดีแล้วเยอะเกินไปหรือเปล่านี่ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ นี่ได้มาละพอ ไม่ติดดอกค่ะ โอ้ย น้ำมาจากไหนเนี่ยเยอะแยะเลย โอ้ยน้ำมานะ ตั้งใจจะมาเอาอย่างหนึ่งกลับได้อย่างหนึ่ง เราจะไปนึ่งใส่ปลานะคะ ชมวิวไปด้วยนะคะ เพราะว่า เก็บช่อมะรุม แกงส้มก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ โอ้ยน้ำเต็ม นึ่งใส่ปลาก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ เยอะเลย ได้มาเยอะเลยนะคะ 4 นาที โอ้ย ได้มาแล้ว จะเอาแต่ช่ออ่อนๆเขานะคะ จะเอากิ่งนี้ค่ะ กิ่งนี้ หักเลย อ้ายหักเลยค่ะ นี่ได้มาแล้วพอ